สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผอ.เช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สื่อที่ผอ.นำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ ดี แอล ที วี ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ การสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหาค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่ง การสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหา สอง การประเมินแล้วก็เลือกทางเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำใบงานแรกนะคะ คือใบงานที่ศูนย์สี่นะคะ จะอยู่ในหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านใบงานพร้อมๆกันค่ะ คำชี้แจงค่ะ วันงานเลี้ยงโรงเรียนให้นักเรียนนำอาหารมารับประทานร่วมกันเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คนค่ะ โดยแต่ละกลุ่มจะต้องรับประทานไก่ทอดคนละสองชิ้นนะคะ แสดงว่าสี่คนก็ต้องแปดชิ้นใช่ไหมคะ ยำวุ้นเส้นอีกกลุ่มละสองจานค่ะ นักเรียนจึงสำรวจร้านอาหารสามร้านนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาดังนี้นะคะ ร้านที่หนึ่งค่ะ เป็นร้านของลุงพูนนะคะ ร้านลุงพูนจะขายไก่ทอดชิ้นละสามสิบบาทนะคะ ยำวุ้นเส้นก็จานละสามสิบห้าบาทนะคะ ร้านของลุงพูนนะคะ เป็นร้านที่หนึ่งนะคะ บอกว่าถ้าซื้อครบสองร้อยบาทนะคะ จะแถมน้ำผลไม้สองขวดค่ะ ร้านที่สองค่ะ ร้านของป้าปุ้ยนะคะ ร้านขายอ๋อร้านของป้าปุ้ยนะคะ จะขายไก่ทอดชิ้นละยี่สิบแปดบาทนะคะ ส่วนยำวุ้นเส้นนะคะ จะขายจานละสี่สิบค่ะ ร้านป้าปุ้ยก็แถมเหมือนกันนะคะ ถ้าซื้อครบสองร้อยก็จะแถมยำวุ้นเส้นหนึ่งจานค่ะ ร้านที่สามค่ะ ร้านป้าโอค่ะ ขายไก่ทอดชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ยำวุ้นเส้นจานละสี่สิบห้าบาทค่ะ ร้านที่สามนี้นะคะ ถ้าซื้อไก่ทอดหกชิ้นนะคะ จะแถมไก่ทอดอีกหนึ่งชิ้นค่ะ นักเรียนจากข้อมูลตัวนี้นักเรียนลองเปรียบเทียบกันนะคะ ทั้งสามร้านนะคะ ราคาไก่ร้านที่หนึ่งสามสิบร้านที่สองยี่สิบแปด ร้านที่สามยี่สิบห้าค่ะยำวุ้นเส้นร้านแรกสามสิบห้าค่ะ ร้านที่สองสี่สิบค่ะ ร้านที่สามสี่สิบห้าค่ะ อ่า ร้านลุงปูนะคะ ถ้าเกิดซื้อครบสองร้อยบาทจะนับแถมน้ำผลไม้สองขวดนะคะ ร้านป้าปุ้ยถ้าซื้อครบสองร้อยก็จะแถมยำวุ้นเส้นหนึ่งจานค่ะ ร้านป้าโอค่ะ ถ้าซื้อไก่ทอดหกชิ้นก็จะแถมไก่ไก่ทอดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะเราก็มาลองเลือกซื้อนะคะ ว่าเราจะเลือกซื้อ ร้านไหนนะคะ ซื้ออะไรร้านไหนนะคะ โดยหนึ่งกลุ่มนะคะ มีอยู่สี่คนนะคะ ถ้าหนึ่งคนจะต้องทานไก่สองชิ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสี่คนก็ต้องทานไก่แปดชิ้น แล้วก็ยำวุ้นเส้นอีกสองจานนะคะ ที่เราจะต้องจัดกันค่ะ ข้อมูลเราก็จะจัดชุดลงในตารางอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นร้านลุงพูนเราจะซื้อไก่ ร้านลุงพูนแปดชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซื้อยำวุ้นเส้นอีกสองจานนะคะ ได้ครบตามเงื่อนไขแล้วนะคะ สรุปแล้วร้านลุงพูนเราต้องจ่ายค่าไก่เท่าไหร่ จ่ายค่ายำเท่าไหร่นะคะ รวมเป็นกี่บาท และสิ่งที่เราได้รับนะคะ เราจะได้ไก่ทอดสองชิ้นยำวุ้นเส้นสองเอ่อไก่ทอดแปดชิ้นยำวุ้นเส้นสองจาน แล้วก็ของแถมอื่นๆนะคะ ก็คือถ้าซื้อร้านนี้ก็ถ้าซื้อครบสองร้อยก็จะได้แถมน้ำผลไม้สอง ขวดใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อ่าเรามาลองทางเลือกที่หนึ่งกันนะคะ ถ้าเราจะซื้อไก่ทอดนะคะ ร้านลุงพูนนะคะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นร้านลุงพูนนะคะ เราก็ซื้อไก่ทอดแปดชิ้นนะคะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นอีกสองจานค่ะ ไก่ทอดชิ้นละสามสิบนะคะ ร้านลุงพูนชิ้นละสามสิบนะคะ ก็แปดสามยี่สี่สองร้อยสี่สิบนะคะยำวุ้นเส้นอีกจานละ สามสิบห้าบาท สองจานก็เจ็ดสิบนะคะ สองร้อยสี่สิบบวกเจ็ดสิบเป็นสามร้อยสิบบาทค่ะ สิ่งที่ได้คือไก่ทอดสองชิ้นยำวุ้นเส้นอีกสองจานนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้อีกสองขวดค่ะ เรามาดูร้านอื่นกันค่ะ อ่า เราร้านป้าปุ้ยนะคะ เราซื้อร้านป้าปุ้ยนะคะ ร้านป้าปุ้ยเนี่ย เราซื้อไก่แปดชิ้นนะคะ ยำวุ้นเส้น หนึ่งจานนะคะ ทำไมเราซื้อยำวุ้นเส้นหนึ่งจานคะ เพราะว่าร้านป้าปุ้ยบอกว่าถ้าซื้อ ครบสองร้อยก็จะแถมยำวุ้นเส้นอยู่แล้วอีกหนึ่งจานนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงซื้อเพิ่มอีกแค่จานเดียวค่ะ ไก่ร้านป้าปุ้ยนะคะ ชิ้นละยี่สิบแปดบาทค่ะ ยี่สิบแปดคูณแปดนะคะ สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะ ยำวุ้นเส้นนะคะ จานละสี่สิบอีกหนึ่งจานนะคะ รวมแล้วร้านป้าปุ้ยต้องจ่ายสองร้อยหกสิบสี่บาทค่ะ สิ่งที่เราได้ก็จะเป็นไก่ทอดสองชิ้นยำวุ้นเส้นสองเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ของแถมก็จะไปอยู่ในจุดนี้อยู่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะยังมีเหลืออีกร้านป้าโอนะคะ เราไปดูร้านป้าโอกันค่ะ เราจะซื้อไก่ร้านป้าโอเจ็ดชิ้นนะคะ ไก่ร้านป้าโอขายชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ ยำวุ้นเส้นอีกสองจานนะคะ ร้านป้าโอเนี่ย ถ้าซื้อไก่ทอดนะคะ หกชิ้นก็จะแถมอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ ถ้าเราซื้อเจ็ดชิ้นเราก็ได้แถมหนึ่งชิ้นเป็นแปดชิ้นค่ะ ไก่ทอดร้านป้าโอก็ราคายี่สิบห้าบาทนะคะ ก็ยี่สิบห้าคูณเจ็ดก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ส่วนยำวุ้นเส้นสี่สิบห้าบาท รวมกันก็เป็นเก้าสิบบาทนะคะ รวมแล้วสองร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ สิ่งที่เราได้นะคะ ก็คือไก่ทอดแปดชิ้น แล้วก็ ยำวุ้นเส้นอีกสองจานค่ะ ไก่ทอดของแถมนี้ก็มาเพิ่มอยู่ในชุดให้ครบแปดชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะทางเลือกที่สี่ค่ะ เราสามารถเลือกคนละร้านก็ได้นะคะ เราจะไปซื้อไก่ร้านป้าโอค่ะจ่ายแค่ชิ้นละแค่ยี่สิบห้าบาทเองใช่ไหมคะ แล้วก็ซื้อเจ็ดชิ้นก็จะได้แถมอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็ได้ครบแปดชิ้นแล้วนะคะแล้วก็ไปซื้อยำวุ้นเส้นร้าน ลุงภูค่ะยำวุ้นเส้นร้านภูอีกสามสิบห้าบาทนะคะ รวมแล้วต้องจ่ายเป็นไก่ทอดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทยำวุ้นเส้นเจ็ดสิบบาท รวมแล้วจ่ายสองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือไก่ทอดแปดชิ้นยำวุ้นเส้นสองชิ้นนะคะไก่ทอดแถมอยู่ในแปดชิ้นนี้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราสามารถเลือกอย่างอื่นอีกได้ไหมคะ มาดูนะคะว่าผอ.จัดอะไร ต่อไปค่ะลำดับที่ห้านะคะ สามารถเลือก ซื้อไก่แปดชิ้นนะคะจากร้านป้าปุ้ยนะคะร้านป้าปุ้ยไก่แปดชิ้นราคายี่สิบแปดบาทนะคะได้แถม ยำวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นเราก็ไม่ต้องไปซื้อร้านป้าปุ้ยแต่ว่าเราซื้อยำวุ้นเส้นร้าน ลุงคูณในราคาสามสิบห้าบาทนะคะ ไก่ทอดร้านป้าปุ้ยราคายี่สิบแปดบาท แปดชิ้นก็สองร้อยยี่สิบสี่บาทกับยำวุ้นเส้นอีกสามสิบห้าบาทนะคะเป็นสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือไก่ทอดแปดชิ้นนะคะยำวุ้นเส้นสองจานค่ะ อ่ะอีกทางเลือกนึงนะคะ นักเรียนมีทางเลือกอื่นไหมคะลองมาดูของผอกันนะคะผอจะซื้อ นี่นะคะ ไก่ทอดร้านป้าปุ้ยอีกสองชิ้นนะคะแล้วไปซื้อร้านป้าโออีกสองชิ้นค่ะ ร้านป้าปุ้ยนะคะ ไก่ทอดราคายี่สิบแปดบาทยี่สิบแปดบาทนะคะส่วนป้าโอราคายี่สิบห้าบาทค่ะแล้วก็ไปซื้อ ยำวุ้นเส้นนะคะร้านป้าปุ้ยอีกหนึ่งค่ะ รวมแล้วจะต้องจ่าย สองร้อยสิบบาทสี่สิบบาทรวมเป็นสองร้อยห้าสิบแปดบาทค่ะ มากขึ้นหรือลดลงคะ รวมแล้วจะได้ แปดไก่ทอดแปดชิ้นยำวุ้นเส้นสอง ยำวุ้นเส้นอีกสองจานนะคะเพราะเราได้แถมมานะคะ ร้านแถมจากร้านป้าปุ้ยนะคะ เห็นไหมคะเราสามารถเลือกซื้อโดยมีทางเลือกที่หลากหลายเลยค่ะ นักเรียนก็นำทางเลือกที่ได้นี้นะคะมาตัดสินใจค่ะ แล้วก็ตอบคำถามในข้อต่อไปกันค่ะ ตอบคำถามค่ะ ข้อที่สองนะคะนักเรียนเลือกทางเลือกที่เท่าไหร่คะ จากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่านักเรียนพิจารณาสิคะนักเรียนจะเลือกทางเลือกไหนนะคะ จากข้อมูลอย่างนี้นะคะสิ่งที่เราจะใช้ในการตัดสินใจได้ก็คือราคานะคะ จากทางเลือกทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทางเลือกที่สี่นะคะที่ราคา น้อยที่สุดก็คือสองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะก็จะทำให้เราประหยัดแล้วก็ได้ของครบตามเงื่อนไขค่ะ ข้อสองนะคะ นักเรียนเลือกทางเลือกที่เท่าไหร่ก็คือทางเลือกที่สี่นั่นเองค่ะเพราะอะไรคะจากทางเลือกทั้งหมดหกทางเลือกทางเลือกที่สี่มีค่าใช้จ่ายรวมที่น้อยที่สุดค่ะ อ่าเราจะไปทำใบงานที่ศูนย์ห้ากันต่อเลยนะคะตอบคำถามนะคะเรื่องเกี่ยวกับการสร้างทางเลือกค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่โดยวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้อที่หนึ่งค่ะ ปัญหาหนึ่งปัญหามีการแก้ไขปัญหาเพียงวิธีการเดียวใช่ใช่ไหมคะตอบไม่ใช่นะคะนักเรียนเห็นไหมคะมีร้านอาหารตั้งหลายร้านใช่ไหมคะเราสามารถเลือก ซื้อของจากหลายๆร้านหลายๆทางเลือกด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งปัญหาก็ต้องมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้หลายวิธีค่ะข้อที่หนึ่งตอบไม่ใช่ค่ะข้อที่สองค่ะการมีข้อมูลที่เพียงพอนะคะทำให้แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะถ้าเราทำทางเลือกไว้แล้วนะคะก็มีข้อมูลในการเลือกในการตัดสินใจเยอะแยะเลยนะคะ ข้อที่สองตอบใช่ค่ะข้อที่สามค่ะควรสร้างแนวทางการแก้ปัญหาที่หลากหลายเพราะจะมีโอกาสได้แนวทางที่เหมาะสมที่สุดใช่หรือไม่คะ คำตอบก็คือใช่ค่ะข้อที่สามตอบใช่ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ประสบการณ์มีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาใช่หรือไม่คะตอบว่าใช่ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะปัญหาที่เหมือนกันแต่ละคนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ต่างกันใช่หรือไม่คะ คำตอบคือใช่ค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะนักเรียนมาช่วยผอ.สรุปกันนะคะ การแก้ไขปัญหาใดๆควรจะมีการระบุปัญหาให้ชัดเจนเพื่อพิจารณาข้อมูลที่ต้องรวบรวมเพื่อใช้แก้ไขปัญหานั้นและนำมาสร้างทางเลือกที่หลากหลายและเลือกทางเลือกที่เหมาะสมกับการแก้ไขปัญหาให้มากที่สุดค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ